นี่ที่จะคงที่ตก
ตกดอกแม่ไม่เคยออกมาเห็นเดือนเห็นตะวันเลยไง กี่ชาติเลยไม่ได้ออกข้างนอกนี่ ไปตรงทางที่มันเรียบๆสวย <laughs>
ตอนนั้นอยู่นี่ที่ก็หลายปี
ไม่เห็นเมฆมากี่เดือนกี่ปีแล้วพิน
ที่เห็น ลงเนี่ยเฮ้ยลูกตาเติมเลย นางงามๆที่นี่ทางใต้งามไหมงามดอกดำปีว่ะ
ตลกเต็ม
ชอบเลย